สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มินก็จะมาตอบคำถามที่ลูกค้าถามกันมาเยอะมากแบบมาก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 นะคะว่าครีมของเราเนี่ยคือนวัตกรรมอะไร แล้วก็ทำไมถึงจะต้องเป็นนวัตกรรมนี้ และเนื้อครีมนี้มันต่างจากเนื้อครีมอื่นๆยังไงนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นจากอันแรกนะคะ เดี๋ยวมินจะมาโชว์ให้เห็นภาพกันก่อนเนาะว่าเนื้อครีมของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงก็นี่นะคะครีม BeBetter ไฮยาน้ำตบสยบรอยแตกของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาโชว์เนื้อครีมก่อนเนาะอันนี้เป็นแขนใช่ไหมคะอ่ะสมมุติเราบีบเนื้อครีมออกมา นี่นะคะ จากเนื้อครีมธรรมดา พอเราลูบไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะแตกตัวเป็นหยดน้ำใสๆเล็ก ๆ เกาะเต็มแขนเลย แล้วพอเราถู แล้วก็ตอนที่เป็นหยดน้ำอะค่ะ เราตบนิดนึงเหมือนกระตุ้น แล้วก็ลูบวนเบาๆ ทีนี้ก็จะซึมแล้วค่ะ นี่ซึมเรียบร้อย ทีนี้นะคะมินก็จะมาตอบว่าทำไมต้องเป็นนวัตกรรมนี้เท่านั้น เป็นนวัตกรรมอื่นไปไม่ได้เลย ก็เริ่มจากนะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินครีมน้ำแตกเกาหลีใช่ไหมครีมแบบน้ำแตกหรือว่าโลชั่นน้ำตบเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะฮิตแล้วก็ดังเรื่องเทคโนโลยีด้านสกินแคร์ด้านผิวสวยอะไรเงี้ยมากๆเลย ซึ่งเราอ่ะก็ไปเอาแรงบันดาลใจจากนวัตกรรมนี้มาค้นร่วมกับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์นะคะ จนออกมาเป็นครีมตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่า มันเป็นยังไงทำไมถึงจะต้องเป็นครีมตัวนี้ มิ้นขออธิบายก่อนนะคะว่าทำไมถึงจะต้องเป็นเนื้อครีมนี้ เนื่องจากตอนแรกอะเราแบบทำครีมออกมาเป็นครีมซองใช่ไหมคะ ซึ่งเนื้อครีมอะมันก็จะเหมือนครีมหรือโลชั่นอะไรเงี้ยทั่วไป แล้วเราก็ได้รับ feedback จากลูกค้า ซึ่งลูกค้าบางคนนะคะเขาก็มาเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ การใช้ครีมรักษารอยแตกลายมา และคำถามที่ลูกค้าถามเราเขาจะถามเสมอว่า 1 คือเกลี่ยยากไหมแบบ เหนียวไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ 2 ก็คือเขาจะถามว่าแบบผิวยังชุ่มชื้นอยู่ไหมหรือว่าทาไปแป๊บเดียวแล้วมันหายไปเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแบบข้อหลักๆ ของการที่ทำให้เกิดรอยแตกลายและการรักษารอยแตกลายเนาะ เพราะว่าครีมหลาย ๆ ตัวเนี่ยคือจะรู้สึกเหนอะหนะหนักผิวมาก คือเหมือนรู้สึกเหมือนครีมกองอยู่บนผิวอะค่ะ แต่ครีมไม่ซึมเลย หรือบางครีมก็คือซึมหายไปหมดเลย ไม่มีอะไรอยู่บนผิวเลย ก็เดี๋ยวมินจะมาขึ้นภาพตรงนี้และอธิบายไปพร้อมกันนะคะ จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจตรงกันนะคะ ก็ในภาพใช่ไหมคะครีมทั่วไปที่มินบอกมีอยู่ 2 แบบก็คือบางอันอะอยู่ที่บนพื้นผิวเท่านั้น อันนี้ก็คือบนผิวหนังข้างบนเนาะ คือเหมือนจะเคลือบตรงนี้ไว้หนักผิว คือซึมลงผิวอะน้อยมากๆ ซึมลงไปใต้ชั้นผิวเนี่ย น้อยเหลือเกิน เนี่ยนะคะ ซึมลงตรงเนี้ยน้อยมาก หรือบางครีมก็คือซึมลงไปหมด แต่ไม่เหลืออะไรที่ผิวเลยหรือเหลือน้อยมากๆ ซึ่งสองอย่างนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง ครีมที่อยู่แต่ข้างบนไม่ลงไปพื้นผิวเลย อันเนี้ยมันก็จะลงไปบำรุงผิวน้อย ซึ่ง เหมือนสารสกัดต่างๆอ่ะมันกองอยู่ข้างบนผิว แต่ว่าไม่ได้ลงไปรักษารอยแตกลายจริง ๆนะคะกะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ลงไปบำรุงลึกทั้งหมดเลย แต่ว่า ข้างบนผิวเนี่ยข้างบนหน้าผิวเนี่ยเหลือน้อยมากคือแทบไม่กันเลยแล้วซึ่งทำให้ผิวเราแห้ง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดรอยแตกลายเช่นกันนะคะ เพราะว่ารอยแตกลายเนี่ยถ้าผิวข้างบนเราชุ่มชื้น ถ้าตรงนี้เราชุ่มชื้นนะคะมิ้นขอใช้เป็นสีฟ้าเนี่ยถ้าตรงนี้เราชุ่มชื้น มันก็จะเกิดรอยแตกลายยาก แต่ว่าถ้าผิวแห้งเนี่ยพอผิวหนังเรา ยืดออกเนี่ยนะคะ ขยายตัวปุ๊บรอยแตกลายเกิดได้ง่ายเลย ทีนี้นวัตกรรมของเรานะคะ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่เป็น 2 in 1 ซึ่งก็คือภาพนี้นะคะ คือน้ำตบสยบรอยแตกเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นใช่ไหมตอนที่มินโชว์เนื้อครีมเมื่อกี้ คือเนื้อครีมจะแตกตัวเป็นน้ำซึ่งตัวที่เป็นน้ำอะค่ะโมเลกุลอะมันเล็กกว่าตัวที่เป็นครีมอยู่แล้วดังนั้นตัวที่เป็นน้ำเนี่ยจะซึมลึกลงไปบำรุงถึงข้างล่างผิวหนังเห็นกันใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้คือผิวหนังชั้นกลางตรงนี้ ก็จะซึมลงไปบำรุงไปแบบซ่อมแซมเส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินต่างๆ ให้มันกลับมา work เหมือนเดิม ส่วนข้างบนนะคะ เราก็จะมีชั้นฟิล์มบางๆ เคลือบหน้าผิวข้างบนนะคะ ซึ่งข้างบนนี้นะคะจะเป็นชั้นซิลิโคน ซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเด็ดเรื่องการรักษารอยแผลเป็นหรือว่าครีมลบรอยแผลเป็นต่างๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะมีซิลิโคนด้วยนะคะ ซึ่งเราจะมีอยู่ตรงนี้ พร้อมกับข้างบนเนี้ยเราก็จะมีสารสกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาหรือว่าสารสกัดพวกน้ำมันอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะกักเก็บความชุ่มชื้น ดังนั้นครีมน้ำตบสยบรอยแตกของเรานี่นะคะ ทั้งลดรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ป้องกันรอยแผลเป็นใหม่ ดังนั้นทุกคนคือสบายใจได้เลยว่าไม่เกิดใหม่แน่นอน ก็เดี๋ยวมินจะให้ทุกคนดูชั้นผิวอีกทีนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ทำความเข้าใจ เมื่อกี้ที่มินอธิบายถึงชั้นผิวหนังไปนะคะ ก็เดี๋ยวมินจะมาอธิบายให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆอีกที อันนี้คือชั้นผิวหนังของมนุษย์ทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบริเวณผิวหนังชั้นแรกก็คือชั้นบนสุดเนาะ อันนี้จะเป็น ผิวหนังชั้นกลาง ซึ่งตรงเนี้ยเราจะมีเส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินแบบขดอยู่แล้วก็เรียงร้อยกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เมื่อการเกิดผิวหนังแตกลายเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเกิดที่ชั้นบนนะคะ กับชั้นที่ 2 ก็คือชั้นกลาง เวลาที่กล้ามเนื้อเราชั้นล่างสุดนี่นะคะ ตรงนี้กล้ามเนื้อนะคะ เวลาที่เกิดผิวแตกลายก็คือตรงเนี้ยยืด หดขยายก็คือเอาง่ายๆว่าตรงเนี้ยเคลื่อนที่ชั้นไขมันตรงเนี้ยไม่มีปัญหาหรอกที่เป็นชั้นตรงเนี้ยค่ะ ผิวหนังชั้นล่างไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาก็คือเส้นใยอีลาสตินคอลลาเจนตรงเนี้ยพอมันขาดออกจากกันใช่ไหมคะ ข้างบนอย่างเงี้ยที่เป็นตารางผิวหนังอะค่ะ เวลามันยืดอย่างเงี้ยตารางมันก็จะถูกยืดออกไปด้วย ทีนี้การรักษารอยแตกลายที่มิ้นบอกเนาะก็คือการทำให้ตรงเนี้ยชุ่มชื้น สีฟ้านี่นะคะทำให้ตรงนี้ชุ่มชื้น เพื่อให้เวลาที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันยืดขยายหรือหดตัวเนี่ยทำให้มันเกิดรอยแตกยากเอาง่ายๆทุกคนจินตนาการเหมือนกระดาษทิชชู่อะค่ะที่มีกระดาษทิชชู่แห้งกับกระดาษทิชชู่เปียก ถ้าเราฉีกอะกระดาษทิชชู่แห้งเราสามารถฉีกขาดง่ายกว่าใช่ไหมคะแต่กระดาษทิชชู่เปียกอะค่ะ มันจะฉีกขาดได้ยากกว่า ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่มิ้นบอกว่าต้องเป็นน้ำตบเพราะว่าในส่วนของโมเลกุลที่เป็นน้ำอะค่ะ จะนำพาสารสกัดเข้าลงไปบำรุงผิวได้ลึกกว่า ก็คือจะลงมาได้ถึงชั้นผิวหนังชั้นกลาง ซึ่งจะมาซ่อมแซมตรงเส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินที่ขาดตรงนี้โดยตรง ก็คือเหมือนมาผสานเขาให้กลับมา เนี่ยค่ะ ดังนั้นนวัตกรรมเทคโนโลยีนี้นะคะครีมน้ำตบสยบรอยแตกตัวนี้ เลยเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ที่สุดในการรักษารอยแตกลายและป้องกันรอยแตกลายใหม่นะคะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนได้ลองใช้แล้ว ชอบไม่ชอบยังไงมารีวิว หรือว่าบอกเล่าความประทับใจให้มินชื่นใจนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มินก็มาอธิบายบอกเล่าเรื่องราวแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ